เม็ดผักหวานป่าใกล้สุก อันนี้จะเป็นเม็ดต้นผักหวานนะครับ เราขายเฉพาะเม็ดสุกที่เอาไว้เพาะลงดินครับ เม็ดผักหวานสุกกิโลละ200บาท ค่าส่ง50บาทต่อ1ออเดอร์ ไม่ว่าจะสั่งกี่กิโลก็ค่าส่ง50บาทนะครับ มี เอกสารวิธีการเพาะแนบไปให้ด้วย1แผ่นในกล่องพัสดุนะครับ นี่จะเป็นเม็ดต้นผักหวาน1ต้นนะครับ ก็เม็ดเริ่มรอสุกนะครับ ตอนนี้มันออกเยอะแล้ว แล้วก็ลูกเริ่มใหญ่นะครับ นี่นะครับ เม็ดสุกก็สามารถไล่ไปดูในคลิป เม็ดสีเหลืองๆใกล้สุกใน YouTube หรือว่า Facebook ได้นะครับ เม็ดผักหวานสุกขายกิโลละ200บาท ค่าส่ง50บาทต่อ1ออเดอร์สำหรับใครที่สนใจก็สามารถ ทักแชทมาได้ที่เพจ Facebook ผักหวานป่าวราลักษณ์นะครับสำหรับคนที่ดูใน YouTube ก็ผมจะแปะลิงก์คำอธิบายวิดีโอเพื่อลิงก์ไปที่เพจ Facebook หรือว่าใคร ไม่ต้องการกดผ่านลิงก์นะครับ ก็ พิมพ์ใน Facebook ว่าผักหวานป่าวราลักษณ์เหมือนชื่อช่องใน YouTube หรือถ้าใครไม่ใช้ Facebook นะครับจะใช้ LINE ครับ ก็สามารถ เพิ่มเพื่อนมาใน LINE ได้ที่เบอร์ 0985850236 นะครับ รูปโปรไฟล์จะเป็นรูปแมวสีส้มนะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0985850236 ส่วนเราขายเฉพาะเม็ดสุกที่เอาไว้เพาะลงดินนะครับ ไม่ได้ขายเม็ดอ่อนที่เอาไว้กินกับน้ำพริกนะครับ มีลูกค้าหลายคน ทักมาถามว่าขายเม็ดอ่อนไหมไม่ก็คือไม่ได้ขายนะครับ อันนี้นี่เห็นไหม อันนี้ก็วันที่ 6 เมษายน ปี 68 นะครับ ป่าเริ่มรกนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้าเดือน พฤษภาก็ฝนตกอีก ต้นนี้เริ่มสุกแล้ว แต่ว่าพวงที่สุกไม่ค่อย ใหญ่เท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงป่าใหญ่นะครับ ป่าใหญ่ก็มีต้นผักหวานมีพื้นที่ประมาณ1ไร่นะครับ ก็ตรงป่าใหญ่ใช้ระบบน้ำเป็นสปริงเกอร์นะครับ นี่นะครับมีสปริงเกอร์แล้วก็มีบ่อบาดาล2บ่อนะครับ พาชม ฝากกดติดตามทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook ครับ ตอนนี้ ช่อง YouTube ก็มีผู้ติดตาม 1,300 คนนะครับ ส่วนเพจ Facebook ก็มีผู้ติดตาม190 คนนะครับ ฝากกดติดตามทั้งสองช่องทางต้นนี้ก็เยอะนะครับ นี่นะครับ นี่ต้นนี้ก็เยอะ เม็ดผักหวานป่ากิโลละ 200 บาท ค่าส่ง 50 บาทต่อ1ออเดอร์ ครับสามารถสั่งได้ที่เพจ Facebook หรือว่าเพิ่มเพื่อนมาในไลน์ได้ที่เบอร์ 0985850236 นะครับ ถ้าใครโทรมาแล้วไม่ได้รับก็คือขับรถหรือว่าทำธุระอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาทยอยอัปเดตเรื่อย เม็ดสุกมีทยอยส่ง ช่วงหลังสงกรานต์ครับ ถึงสิ้นเดือนพฤษภาปี 68ครับไปละ